จังหวัดร้อยเอ็ด จัดโครงการขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ประจำปี 2568 วันที่ 8 กันยายน 2568 เวลา 9:30 น. ณ ห้องประชุมประดับทอง โรงแรมเพชรรัชต์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2568 โดยมีนางราณี วงศ์ลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด อัยการจังหวัด คุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ ผู้ทรงคุณวุฒิและภาคีเครือข่ายกว่า 60 คน เข้าร่วมกิจกรรม นางราณี วงศ์ลุน กล่าวว่าการจัดโครงการครั้งนี้เป็นไปตามมติคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เพื่อพัฒนาศักยภาพและสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนระดับจังหวัดและอำเภอ โดยมีกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจนการบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมาย และแนวทางการขับเคลื่อนงานจากสำนักงานอัยการจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ยังมีการจัดแบ่งกลุ่มเพื่อเหลียวหลังแลหน้า ร่วมกันจัดทำแผนการขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนในอนาคต คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาค จังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน